ถ้ายายตอบถูก ผมจะเหมาทั้งตะกร้าเลย
ยายตอบไม่ถูก
ห้าร้อยบวกหกร้อยเท่ากับเท่าไหร่ครับ
เท่ากับพันหนึ่งร้อย
ยืนยันคำตอบเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเหมาหมดเลย ขายอันละเท่าไหร่ครับคุณยายสามสิบห้าสามห่อร้อย
ครับ
โอเค งั้นเหมามาหมดตะกร้าเลย พูดจริง พูดจริง ดีใจไหมครับวันนี้
ดีใจมากเลยนี่จะทำไม่ถูกแล้วเนี่ย
ทำไม่ถูกเลย
ก็ยายไม่เคยเจอเนาะ
ไม่เคยเจอคนมาเหมาใช่ไหมอ๋อยืมตะกร้าแจกหน่อยได้ไหม
ใช่ ได้เลย
ได้เลย โอเค แจกฟรีนะครับ <laughs> หยิบเลยครับคนละอัน ฟรี แจกฟรีนะครับ
พี่ขอแล้วลูกพี่บอก
ครับ แจกฟรีครับ ครับ แจกฟรีนะครับ แจกฟรี ฟรีนะครับ ครับ ทานให้อร่อยนะครับ ครับ ครับ ฟรีนะครับ ฟรีฟรี เอาเหรอ หมดเรียบร้อยแล้วคุณยาย
ยายขอให้ลูกโชคดีปีใหม่แล้วขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งได้มี
กันนะครับ โอเคครับ
นะครับ
bye bye นะครับ คุณยายเช่นกันนะครับ สู้ๆนะครับ
จ้า
ครับ